ต้องงั้น แม่นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว หนึ่งแต้ม กับเด็กตกปลาออนไลน์กัดตะครุบเป็นไงล่ะ โดนสิครับ หยุด เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวเคลียร์ก่อนกับเด็กตกปลาออนไลน์แล้วกันนะฮะ กับเควินไซส์ขนาด เอ้ย อย่าเพิ่งไปไหน บ๊ายบาย ไปเถอะ ไป อ้าว แองแม็งไม่ได้รถกู